มีไฟ
ฮะ
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวแต่ว่า
เอาวะล่ะ
เอาปะล่ะ
ฮะ เฉลยวะล่ะ
หวานไหม
ฮะ
กุ้งหวานเปล่า
กุ้งหวานไหม กุ้งหวานไหม
กุ้งหวานเปล่า
กูไอ้ถามอยู่อะ
หวานหวาน
หวาน
หวาน
เออกุ้งไอก็หวานเหมือนกัน
เออ
เออ
แล้วเดี๋ยวก็มีแฮชแท็กกุ้ง กุ้งกุ้งอยู่หวานไหม
กุ้งอยู่หวานไหมแต่กุ้ง
กุ้งไอหวานนะ
โอ้โห เพื่อนกัน
อ่าอ่าอ่า
สมมติเพื่อนกัน
ทำไม
ฮะเพื่อนไม่ no
มือทำไม
ไม่ อ่ะ มันเป็นแบบ
อ๋ออ๋อมันเป็นแบบ language hand language อ่ะ
a language ใช่การสื่อสาร
ครับ
70%มาจากร่างกาย
อ่าใช่ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหม อ้าวปกติเพื่อนกัน
อ่าทำไม
งอนกันได้ไหม
งอนกันได้ไหมเหรอเพื่อนกัน งอนกันได้ งอนกันได้ไหม
เห็นไหม ได้
ไม่ได้เหรอ เฮ้ยงอนกันได้ดิ เอ้ยทุกคนเคยงอนเพื่อนปะ เคยปะ เนี่ยมีคนบอกเคยบางคนไม่เคย
ก็
ต้องเพื่อนสนิทสิเพื่อนสนิทเพื่อนรักอย่างเงี้ยเคยงอนเพื่อนรักปะ
ใช่ แบบสมมตินัดมาแล้วไม่ได้มาอะไรอย่างเงี้ยไม่ก็
เออหรือแบบมาสายแบบมาแบบ
นัด หรือมาสายอย่างเงี้ย
4 ทุ่มนัด4 โมงเงี้ยฟังผิดเงี้ย
หน้าหยุ่มจริงๆอันนี้ไม่เกี่ยวกับความน่ารัก อันนี้
อันนี้เกี่ยวกับอะไรอะ
เกี่ยวกับการมาสาย
<laughs>
เออไม่แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นอ่า นะ
อ่ะสรุปก็น่าจะงอนได้แหละ
อ่ะ สรุปเพื่อนกันงอนได้ไหม
เออ
นี่ก็เป็นสิ่งที่ผมพูดมาโดยตลอดว่าเพื่อนกันงอนได้ บีบคอ
บีบคอเหรอโอ้ประจำอันนี้ไม่ใช่เพื่อนก็บีบคอ
คือ อะ
ฮะ บีบบีบ
บีบคอบีบคอ
บีบแบบ บีบแบบ
คือจะบอกว่าเพื่อนคือเพื่อนกันมันเล่นได้ หลากหลายมาก จริงๆ คือบางครั้งอ่ะเนี่ยออกอย่างเช่นออกอีเวนต์ใช่ไหม
เออ
ผมบางครั้งผมก็อายที่จะเล่นกับดัง
เพราะว่า
ในขณะที่ปกติที่แบบ ที่เราไม่ได้ออกงาน เราก็จะเล่นกันมากกว่านี้แต่แค่
วันนี้
ไม่มีใครเห็น ฮะ อะไรนะ
ไม่ เอางี้ดีกว่าไม่ว่าจะออกงานหรือว่าแบบสมมุติมีคนถ่ายมาเนี่ยคือมันจะมีความเขินนิดนึง มันจะมีความอายมันมีความอายใช่ปะ
มันคือมันอายไหมด้วยความที่เอาเราออกไปข้างนอกคือแบบเราก็เล่นเล่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมด้วยความที่แบบเราก็
เออเออเออ
นึกออกไหมนึกออกไหมเราก็จะแบบเขินๆแล้วก็ไม่กล้าเล่นกับเขาอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็มีพ่อมีแม่ของเขานึกออกไหม อะไรนะ
แม่มาด้วย
เอาสมมติ สมมตินะสมมติอันนี้สมมตินะครับสมมติว่าผมเป็นเด็ก ไม่ใช่หยอกหยอกหยอก
อ่า
อ่ะปกติผมทำอะไรบ้าง
อะไรนะ
อ่ะสมมติผมเล่นกับคุณผมทำอะไร
ทำไมมันแบบแทนที่อากาศจะร้อนทำไมคุณร้อนตัวแทนนะ เรื่องนี้มันจบไปนานแล้วนะ
ฮะ
สรุปว่าเพื่อนงอนได้ไงแล้วมันจบไปแล้ว
อ่า อ่าอ่า
คือมันจบไปแล้ว
โอเค งั้น งั้น งั้นมันก็จบแค่นี้นะมันก็จบแค่นี้ อะไร อ่ะ
ทำไมเป็นเพื่อนกันทำไมต้องเขิน
แล้วถ้าเป็นเพื่อนกันมันเขินไม่ได้เหรอ ฮะ
เคยเขินเคยเขินเพื่อนปะเคยเขินเพื่อน
ฮะ ฮะ
ไม่เขินแบบ โห
ไม่ถ้าแบบเพื่อนแบบเล่นมุกแซวกันอะไรอย่างเงี้ยก็เขินบ้างปะ
ไม่แต่ก็ไม่นะเอาจริงก็ไม่
อ่ะ งั้น งั้น โอ้โห อ่ะงั้นมันผิดที่ผมแล้วกัน ผิดที่ผมผมผิดตลอด
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาเอ้ย
ผมผิดเสมอ
เอ้ยมาเวเศร้าเอ้ยอย่าเพิ่งดึงดราม่าดิ อย่าเพิ่งดึงเวเศร้า เออยิ้มยิ้มยิ้ม ข้างนอกยิ้มแต่ข้างใน ฮะ อะไรนะ เอาลิ้นผมก็ไม่ได้เปลี่ยนกัน
เปลี่ยน อ่าเล่น เล่นเวโกหกแล้ว
อ่า ต้องมา เอ้ยแต่อย่างน้อยผมก็ไม่ได้เล่นดึงดราม่า
โอ้ เอ้ย โอ้ อย่างน้อยผมก็ไม่ได้เปลี่ยนสีใช้เป็นสีชมพูโธ่ ผมรู้คุณถูกโฉลกกับสีชมพู
คุณชอบสีชมพูไงเพราะขนาดหูคุณตอนนี้ยังสีชมพูเลย
โอ้โอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ย หูคุณขาวมากไหม อะ
เนี่ยดูอ่ะดูอ่ะ
ใช่ใช่
ต้องทำยังไงนะ
ขอเป็นแมวตัวเล็กๆขอ
นั่นแน่ สั่งได้
ทำยังไงนะ
แบบต้องแบบ
นั่นๆโชว์เลยโชว์เลย
แมว
อ๋อตัวเล็กๆเหมียว
อ่ะเอาตัวเล็กๆตัวเล็กๆตัวเล็กๆใหญ่ไปใหญ่ไป
อ่า
อ่า อ่าสมมติแล้วสมมติแบบอยากกินแบบขนมมากๆต้องแบบต้องร้องยังไง
อยากกินขนมเหรอ
อ้อนอ้อน
ตอน
ร้องเป็นขนมเลยเหรอ
ขอกินได้ไหม
โอ้ยอ้อนขนาดนี้ให้ไหม ให้ไหมคะอ้อนขนาดนี้จุงจะ
เสียง
อ๋ออ๋อ
ให้ไหมคะ
10เลยไหม
ผมถ้าผมมีแมวแล้วแมวผมอ้อนผมแบบนี้ผมหนี
เฮ้ย
ไม่
อะ
ต้องดีใจดิเป็นแมวที่พูดได้นะ
อะไรนะ
เป็นแมวที่พูดได้
เป็น เป็นมึงไม่ตกใจเลยเหรอ แมวแบบ เดินเดินมาเฉยๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบอ่ะตุ๊บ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 มาอย่างเงี้ยแล้วแบบ
แล้วพูดว่า หิวหิว
โทษ
ร้องเป็นอาหารแมวไปเลย
เนโก
เราจะได้คุยกับแมวรู้เรื่องไง
ถือว่าน่ากลัวหรือว่าโอเค
ก็ดีถือว่าเป็น
นำมือลงไปทั้งคู่เลยโอเคแล้วทำการเดี๋ยวพี่จะนับ1 ถึง 5แล้วกันแล้วหยิบลูกบอลขึ้นมาสมมุติว่าถ้าลูกบอลเนี่ยเป็นสีเดียวกันก็เท่ากับว่าตรงใจกันแต่ถ้าคนละสีก็ใจไม่ตรงกันแค่นี้เองง่ายๆเป็น
ผมวันนี้ดวงนะครับ
ดู
ดวงเป็นดวงเลยครับ
รูปงั้น
อุ้ยล็อกดีๆนะคะ
รูปนี้นับไหมครับรูปนี้นับไหมครับ โอเคโอเคไม่นับไม่นับไม่นับโอเค
ให้เวลา5 วินาทีนับ1ค่ะ2ค่ะ
หาไม่เจอเลยอ่ะ
หาลูกบอลไม่เจอเจอแต่มือเหรอคะ
อันนี้จริงนะไม่เจอลูกบอลเลย เดี๋ยวพี่ใส่มาเปล่า
3 4
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
5ค่ะอ่ะหยิบมาคนละลูกค่ะ
อ่า ไอ้แป๊บนึงนะ
หรือว่า
คุณนี่คือใจตรงกันปะเนี่ยจริงมันมีหลายสี
เฮ้ยไม่เฮ้ย
เฮ้ยเอาสุดท้ายอีกรอบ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 
อ่ะสุดท้ายอ่ะ
บ้าไปแล้ว
นี่คุณใจตรงกันนะเนี่ย1 2 3
เฮ้ย เป็นไง
นี่ไม่ได้เล่นกลนะ
แฮตทริกนะคะแบบนี้3
จริงนะ
ครั้งซ้อนจ้ะอันนี้คือแบบว่าถือว่าใจตรงกันเอ้ยงั้นเราไม่ต้องเล่นเกมแล้วทุกคนเดี๋ยวให้เขาเล่นกันสองคน
ผมปักหมุดไว้เลยนะ เออผมปักหมุดเลย
งั้นเอางี้ไหม
ยังไงคะ
อ่ะถ้าเกิด <laughs> ยิ้มอะไรยิ้มอะไรยังไม่ได้พูดเลย โอเคโอเค
ยังไงยังไง
โอเคเอางี้ คือคุณก็ห้ามไปกับคนอื่นเลยจนกว่าจะไปกับผม เอาปะจนกว่าจะลากออกมาได้คือ
อ่ะยังไง
ห้ามไปกับใครเลย
คุณจุงคุณจะยังไงดีคะขอคำตอบ
อ่ะในเมื่ อทุกวันผมจะทักเขาไปใช่ไหมแล้วพาเขาไปเที่ยวใช่ไหม
อ่า ครับ
ผมก็ไม่มีเวลาไปหาคนอื่นอยู่แล้วอ่า
โอ
ใช่ไหม
้ ทักมันไม่นานไง
อ่ะ
ทักมันไม่นาน
ทักแป๊บเดียว
แป๊บเดียวแต่ห้ามหนีไง
ฮะ
ห้ามไปเที่ยวคนอื่น
ผมหรือคุณผมหรือคุณ
คุณอ่ะคุณ
โอเค
โอเคปะจนกว่าจะเที่ยวกับผม
เดี๋ยวผมแคปแชทมาให้ดูเลย
อ๋อ
แคปแชทอะไรเราพูดอยู่ตรงนี้
อ่ะ อ่าไม่เดี๋ยวผมแคปแชทเลยว่าผมทักไปตอนไหนแล้วเขาตอบตอนไหนแล้วเขาตอบว่าอะไร
อ่า อ๋อ สักขีพยานเยอะมากนะคะวันนี้
ก็มาดิครับ
เอ้
มาดิ
ย
ไม่ได้สรุปไม่ได้ทำโปรเจกต์นะ
สรุปโปรเจกต์
ก็จบโปรเจกต์ก่อน
อ่า
อ่า
นี่ผมลักพาตัวน้องมาครับจากข้างใน
มีนะ เอา
มีฟาร์มอยู่ตรงนู้นครับจริงๆก็ผมอยากได้แมวอีกตัวด้วยครับ
ค่ะ
อ่า
อ๋อเอาไปเลี้ยงคู่กันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
หมายถึงว่าเลี้ยงคู่กับสุนัขของคุณหรือเลี้ยงคู่กับคุณจุงคะเอ้ย ยังไงคะ
ฮัลโหลฮัลโหล
อ๋อโอ้ถึงกับไมค์ไม่ดังเลยเหรอคะ
ถึงกับไมค์หายไปเลย
ถึงก็ไมค์หายไปเลยช็อต feel ไปเลยนะคะวันนี้ก็นั่นแน่
เออ
คุณพูดแบบนี้พูดลอยๆป่ะคะ
วางก่อนวางก่อน
ลอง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 
ลอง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  ฮารุโตะมานี่ลงมาฮารุโตะยังไง
ฮารุโตะไปหาพี่จุงไหมพี่จุง
โตะยังไงลูกโตะ
โอ้ โตะโตะอย่าตกนะโตะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
คือขนมเขินจริงตอนนี้
มามามา
มา เดี๋ยวดูว่าตอนอยู่กับคุณดังจะเป็นยังไงอุ้ยแต่ว่าดูเข้ากันดีมากค่ะลูโตะ ยังไงลูก เหมือนรู้ดูคุ้นเคยนะคะ
น้องน้องดูจะรักผมอยู่นะดูนะ
ยังไงคะ
ไหนไหนไหน ดูซิว่าจะนิ่งหรือเปล่าขนม
เป็นไงนิ่งไหม นิ่งเลย
ผมว่าขนมน่าจะชอบคนน่ารักอืม
คุณก็แหมคุณก็ไวเหมือนกันนะคะเนี่ยอยากจะชมก็ชมกันเลยแล้วถ้าสมมติว่าแบบมีการเลี้ยงสัตว์คู่กันสมมุติว่าเป็น
เออ
คือเหมือนส่วนเกินไปเลยนะคะบนเวทีจริงไม่ต้องมีก็ได้นะคะตรงนี้บอกเลย
โหแมวคือขนแมวกับขนหมานี่แบบต่างกันจริงๆเนาะ
จริงๆนะคะ
ใช่
คือขนแมวร่วงได้ตลอดเวลา
เนี่ยของเราไม่มีเลยเนี่ยของน้องไม่มีเลย
ใช่ค่ะ
ขนคุณก็เริ่มร่วงแล้ว
ยังค่ะยังค่ะอากาศร้อนนิดหน่อย
ต้องบำรุงนิดนึง
บายบาย อองดังบายบายค่ะ